SWK Sale Game เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Tera นะครับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับเหมือนเดิมนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
หายแล้วไงจำชื่อตัวเองไม่ได้
อะไรครับ อะไรครับคุณมองหน้าหาเรื่องอะฮะ
ดูแอนดูยืนแอนด้วยไง นะวันนี้เราจะมาทำ quest เหลืองนะครับซึ่งแถบ quest เต็มเลยนะฮะ <coughs> เขาไม่บอกชื่อไม่เป็นไรครับเราปล่อยให้เขาเป็นปริศนาต่อไป
อืม ไม่เอาเราชื่อซันนะครับ
นะครับ มันชื่ออะไรนะ
คุณเห็นผมเป็นอะไรครับทำไมคุณต้องวิ่งวนสามสี่รอบเลยครับ จะเผาผมแล้วเหรอครับ
เมนครับเมน <laughs> เฮ้ยนี่มันทวนเข็มไงมันใช่ป่าวะเออมันต้อง ถูกแล้ววิ่งถูกอย่างวะเอ้ยต้องถูกอย่างงี้
เอาวิ่งด้วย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 
ต้องวิ่งอย่างงี้ วิ่งทวนเข็มถูกละ
สนุกไหม
อันนี้เป็นสายอะไรครับนี่สายอะไร
สายลาเปียครับ
นามเปียลันเปียนี่คือเหมือนกับตัว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เราเปียกวะ
ฮะลาเปีย
นะนี่ฮะนี่คือพี่น้องกันนะดูหน้าตาคล้ายกันนะนี่
ไม่เหมือนไงเอ้ยเหมือนว่ะเฮ้ยเฮ้ยไปทำเหมือนก๊อปปี้เหมือนเราเลยนะเนี่ย
เอ้ยทำไมมันพูดอย่างเงี้ยนะแต่ผมเป็น
เอ้ยดูดิแค่สีผมอ่ะไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเรา แฝดคนละฝาไง
ใช่เหรอ
แฝดคนละฝานะฮะนี่คือ ฝาแฝดนะฮะเราเป็นพี่น้องกันนะครับเมื่อชาติปางก่อนนะฮะ
เอ้ยเราน่าจะเป็นผมสีน้ำเงินนะ
<laughs>
<laughs> เราไม่ได้เป็นผมสีฟ้าเลยนะ
โอเคครับวันนี้เราจะมาทำ quest กันนะครับนี่ครับทั้งแถบนี่ครับจะทำให้หมดเลยนะแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วก็จะ จบ
จะ จบอะไรครับ
<laughs> จบ quest
จบอะไร
โอเคลุยลุยลุยเปิดเลยเปิดเลย
ไปดิ
มาดิเปิดดิ
ไปดิ
เปิดดิ
ไปดิ ไปดิ
เปิดดิ
ไปดิ
เปิดเลยก็ได้วะ
อืม
มาลุยลุยลุย ไอ้เหี้ย
เอามาตายแต่
คือมันตายแล้วแต่เราซ้ำไม่ซ้ำอย่างเดียว เฮ้ยอย่างเงี้ย ซันนี้เราต้องไอ้นี่เว้ย
เฮ้ยเพื่ออรรถรส
ต้องลากเว้ยลากเว้ย
อรรถรส
ลากเว้ยลากลากเดี๋ยวลากก่อน
สวัสดีเพื่อน
ไม่วิ่งวนทำไม
สวัสดีวิ่งวนวิ่งวิ่งมองหน้ามันแล้วก็วิ่งวนวนล่อมัน
วิ่งลาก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  นะสำหรับใครที่อยากเล่นตัว อาชีพใหม่นะครับคุณต้องมีเลเวล40นะครับ1ตัวนะครับผมถึงจะสามารถเล่นอาชีพนี้ได้นะครับแล้วพอคุณเลเวล40ตัวเก่านะครับคุณก็จะได้ตัวนี้เป็นเลเวล50นะครับผมแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะมาทำ quest ทีหนึ่งเพื่อให้เป็นเลเวล60นั่นเองนะครับ
โอ้900น่ะ
วิมัน โดนแรงมากเลยเนี่ย
ของ
ชาร์จหมา
โอ้โห
อลังอลังแท้ตัวนี้ โคตรอลังอ่ะ แล้วสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนะครับ อะไรนะ Tera เซิร์ฟยุโรปนะครับ
แต่ EU ครับยุโรปครับ
เซิร์ฟยุโรปนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม นะแล้วก็มาเล่นกันนะครับผมอยู่เซิร์ฟอาคาเดีย กับเซิร์ฟที่คนไทยเล่นมากที่สุดนะครับผม
อาคาเดีย ใช่ครับ
ซึ่งมีกิลคนไทยด้วยนะแต่ผมไม่เข้านะผมยิง
ไม่ไม่ใช่กิวเยอะมากนะคนกิวคนไทย
ใช่กิลคนไทยมันเยอะนะมันมีตั้ง 4-5 กิล
แต่กิวนี่ใหญ่จริงๆนะ นี่ดูดินั่นเพื่อนบอลนี่
กรรม
ดูดิหน้าเหมือนบอลเลยอะ
ไม่ใช่ละ มันเอเลี่ยนนะเฮ้ย นี่จะบอกว่าหน้าเหมือนเอเลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิครับ
ดู ดูโอ้โห ต้องช่วยกันนะทำมาหากินกันในการลากนะ
โอ้ มันส่งฮอนคูมาให้เราแล้ว
รักกัน ไหม เรายังวิ่งสบายใจอยู่เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ฮอนคูเป็นลูกๆเลย สักพักมันจะส่งฮอนคูมา
หมา ส่งฮอนคูมายัง
ฮอนคู
ฮอนคู อุ้ยครบไปแล้วหนึ่งอัน
โอ้ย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  อะไรเนี่ยมันเหมือนตุ่นนะเดี๋ยวมันก็ผุดออกมาจากดินแล้วมันก็มุดดินใหม่
เออมันเหมือนเนาะ เหมือนจริงเหมือนจริงตัวเดียวเองอะ
นี่คือกอง item นะ คนอื่นอาจจะไม่เก็บแต่เราจะเก็บแบบเรางก
ไม่ขี้เกียจเก็บไงเพราะว่าเราได้เงินจาก quest ก็เยอะแล้วไงจริงมา คือยิ่งคือเลเวลยิ่งเยอะอะ
ทีมันก็ตกหนึ่งโก
คือเลเวลยิ่งเยอะแล้วแม่งมันได้เงินดีว่ะ
ใช่ ตกทีละโกเงี้ย
คือตอนแรกคือมองกลายเป็น Tera เซิร์ฟเถื่อนเลยอะ แต่ที่ได้ตัวนี้มานึกว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อน
หึ บ้า
จริงๆมันเซิร์ฟจริง
เข้าแต่ เป็น ดีนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันจะได้ชุดแฟชั่นฟรีใช่ป่ะชุดสุดท้ายอ่ะ
อยู่ๆได้ 50มามันดี มันแจกให้เลย
ตอนเลเวล60ใช่ไหม
ฮะใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ชุดแฟชั่นสุดท้ายไง
มีอ่ะมี ไม่รู้สินะ
มาทางนี้หน่อย
ชุดสุดท้ายเหรอที่มันแปะหน้าเว็บปะ
ใช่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 
ที่แบบ ที่เป็นสีดำสีน้ำเงินใช่จริงดิ
เออนั่นแหละ ไม่รู้อ่ะ
โอ้
มันน่าจะแจกมั้ง แล้วอันนี้มันแจกเป็นวันป่ะหรือว่าถาวร
หึ ยังไง
อันเนี้ยชุดที่เราได้เรามันมีบอกว่าได้วันไหนแค่นั้นเองอ่ะ
ไม่เห็นมีเลขบอกเลย ใช่เห็นบอกว่าได้วันไหนแต่ไม่เห็นบอกวันหมด แล้วคุณบนหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่ไง
ผมไม่เห็นคุณ
เฮ้ยมันมุดดินเว้ย
ผมเห็นหน้ามอนก็คิดว่าเป็นคุณแล้วแหละ
อ้าว เหมือนเอเลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สงสัยตัวเองละ
เราล้อเล่นนะ
เหมือนเอเลี่ยนนี่นะ
เราล้อเล่นเราล้อเล่น เราล้อเล่น
แต่เหมือนล้อเล่นนี่เหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะ
อ้าวคุณลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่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 อะไรนี่นี่
คุณตีครบแล้วเหรอแล้วปล่อยให้เราตีเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกนะ
อ้าวแล้วหลอกละแล้วหลอกละไม่ใช่ละเกย์
ครบแล้วห้ามเลิกนะคะ
เลยแค่
แกอย่าเลิกกับเขาได้แค่
อีหนูหัวแดง เราเห็นหัวนายแล้ว
เหมือนเห็นหัวอะไรสักอย่าง
หัวแดงเลย
หัวแดง
ครบแล้วนะ
ครบแล้วห้ามเลิกนะคะ
นั่นเลย
รากอะรากอะรากอะ ไม่
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ตอนนี้มันโจมตีแรงวะวะ
ไม่รู้สิ รู้อย่างเดียวว่ามันบินได้นะเอ้ยไม่ใช่บินดิมันลอยได้
มันก็ต้องลอยได้
เฮ้ยแต่มันเยอะแล้วนั่นน่ะ เริ่มเยอะแล้วนะ
เฮ้ย เยอะแล้วเยอะแล้วอย่างเงี้ยแหละ
เริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะ
อย่างเงี้ย
เยอะแล้วนะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้โหซ้อนกันเป็นกองแล้วนะ
อย่างเงี้ยแหละมันอย่างเงี้ย มัน โอ้ย30,000ถือว่าเบานะเวล50เนี่ยทำ30,000เวล58ทำแค่30,000ถือว่าเบามากอะ ใช่ป่ะ
เฮ้ยมีกล่อง ไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไร
ก็ มันเป็นกล่องอะไรสักอย่างนะมันไม่รู้ว่ามันกล่องอะไรไงคือ
ไม่รู้นะ
มันเหมือน unlock อะไรแล้วกล่องไอ้กล่องล็อกอะไรสักอย่าง
มันต้องใช้กุญแจนะแต่เราไม่รู้กุญแจมันหายังไง
มันต้องใช้กุญแจตาช้างยิ้ม
อะ
ตาช้างยิ้ม
เฮ้ยตังใครเราเก็บอะ <laughs> มันหนึ่งโกใช่นะ
ไม่รู้ มันเศษตังเหลือๆไง
ผมจะเอ้าผมงก
มีแค่2ตัวเองช่วยกันหน่อยเลย
เฮ้ยเห็นไหมมันเกิดมาข้างหลังอะ
มันเยอะว่ะ ว่าทำ2ตัวเองนะ เฮ้ยตอนแรกกระตุกนะตอนที่ซันไปเล่นอ่ะเอามาเล่นอ่ะกระตุกนะแต่พอเล่นเองไม่ตุกเลย
นะ
มันไม่ตุกเลยอ่ะสบายมากเลย
สงสัยมัน เป็นที่อะไรไม่รู้นะ
ไหนแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อยู่ๆวิ่งวิ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตามแมปอยู่ๆก็กระตุก
ใช่มันยืนอยู่เฮ้ยตุก
บางที
งงเลย ส่ง quest ส่ง quest
แต่ไม่รู้แต่เห็นหนึ่งโกแล้วเก็บ เราโลภ หนึ่งโกมันค่าวาร์ปหนึ่งครั้งเลยนะ
Go นี่มันก็ let it go let it go
ใช่ละ
ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยรวยมากเลยเนี่ยมีอยู่490 โกแล้วอ่ะ
400เนี่ย คุณไปขุดมาจากไหนครับ
<laughs> ขุดมาจาก quest นี่แหละ จะให้ไปขุดที่ไหนแล้วขุดจาก quest ทั้งนั้นเลยอ่ะ quest หมดเลยอ่ะ
ทำไมผมมีแค่170เองทำไมคุณมีตั้ง400
ก็ไม่รู้เหมือนกันจะขุด quest ทั้งนั้นแหละ จริงไม่ได้ไปขุดจากไหนเลย
Ah, a visitor from the Federation.
เฮ้ยลืมรับอีก quest หนึ่งอ่ะทำไงดี ไปทำกันอีก quest หนึ่ง ใกล้
หมดแล้วครับตรงนี้หมดแล้วเกลี้ยงแล้วฮะ
ยังไม่หมดช่วยก่อนช่วยก่อน
อะไรครับตีงูอะฮะ มันเหมือนงูนะหรือเปล่าไม่ใช่ ใช่งูไหม
อากอนโมโนบอบอากอนโมโนบอบ มองกอนโมโนบอบเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ย
มันคืองูหรือเปล่ามองหน้ามันจะชัด
มี quest ป่ะมี quest ป่ะ
ทำไปแล้วแล้วก็ช่วยทำนะ ดูดิยิ่งตียิ่งกระเด้งไปนู่นอ่ะ
เด้งหมดเลย
อาจจะมีอะไรเราเก็บหมดนะ
ไม่งกจัง
ใช่ครับ
ไม่งกจัง
ทำไมมันหวดไม่โดน <laughs>
ลากเลยลากลากลากดีกว่า
รู้สึกจะมีคนตีด้วยกับเราด้วยนะ
ลากรอกบอ จะกะจะ59แล้วอ่ะ
ทำไมไวจัง
ก็ไวนะสิจะบอกว่า คิดไม่ซื่อมุ่งแต่เซ็กเอ้ยไม่ใช่ละ
นั่นไงทำแต่ quest แดงใช่ไหม
ทำแต่ quest แดง quest แดงมันตันแล้วอ่ะตันที่แล้วมันต้องรอหา9ถึงจะทำได้
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระเด้งไปนู่นหมดแล้วโอ้โห
เด้งหายรอดเลย
มอนกิ้งนะครับ
เวลาท่าเนี่ยแต่ท่าที่มันชาร์จแล้วมันระเบิดอ่ะ แม่งกล้องแม่งซูมออกตลอด
กล้องต่ำเหรอ
อ่ะ ฮะ
ฮะ
เสร็จแล้วไป
ไม่รู้เราเก็บ เรางกเอาโลก
ทำไมมันจะงกจังวะ
ไปละ
คิดไม่ซื่อ
เห็นไหม หัวแดงไงเห็นไหมโอ้โหมอนมันวิ่งเลยวิ่งตามเลยอะ
มันเกี่ยวไหมเนี่ยมันไม่ใช่ควายนะที่จะเห็นหัวแดงแล้ววิ่งตาม <laughs> มันแค่วิ่งผ่านแล้วมันก็ใครวิ่งผ่านก็ตามแล้ว เจาะจงจัง
สีหุยหัวคุณอ่ะ
เปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีดูหุ้มได้ไหม
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แหม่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  เฮ้ยนั่นไง quest มาแล้วเจอ quest อีกแล้ว
เฮ้ยเจอคนหัวแดงเหมือนนายเลย
เอ้ยวันนี้
Always more to learn.
ได้ AP เยอะนะนึกว่าจะขึ้นเยอะนะเปล่า นิดเดียว
ผมไม่รู้ครับ ตรงไหนครับที่มันให้ทำนั่นไงครับ หมีใช่ไหม
ใช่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  วิ่งเร็วเนาะ
แล้ว
วิ่งเร็วมากเลย เคลากครับลาก
ณจุดนี้ ณจุดนี้ครับ เราเห็น
เดี๋ยว2 quest นี้เดี๋ยวจะพอก่อน
นี่เล่นอะไรกันอยู่เหรอครับ
อะไรนะครับ
เล่นอะไรกันอยู่
แคสเกมอยู่ครับ
แค่เกมอยู่อ๋องั้นไม่กลัวแล้ว
ครับผม
เป็นหมีที่น่ารักมากเลยครับ
อยู่ไหนเนี่ย โอ้
แล้วเรามาลากมาบรรจบกันนะครับ เฮ้ยหวัดดีกองนายกี่ตัวไอ้ยกองเราก็มีนะ
ดู ดู เยอะมากโอ้มันเยอะเหมือนฝูงหมาเลย ก็มีมากกว่าฝูงหมาเธอจะเสียเวลา
โอ้ยกิ้งครับโอ้ยลุกไม่ขึ้นครับโอ้ยช่วยด้วย
มีมากกว่าฝูงหมาอีก
โอ้ยกิ้งครับลุกไม่ได้ครับ
นอนเลย ยอดโอ้ เสียงผีขึ้นกระจายครับ ณจุดนี้
โอ้โหนะจุดนี้เลือดผมหายไปครึ่งหลอดนะครับ
เห็นรถเลยรถเยอะเลย
ผมไม่รู้ครับแต่ไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่าเมื่อกี้กิ้งแบบเราเลือดเด้งกึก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 
รถ <laughs> ปะ
ผมแทบไม่ได้ยืนเลยนะครับ อะไรอะ ไม่รู้อะกดหมด
ใช้อะไรตีบวกผงอะไรอ่ะ
ผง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 
ผงซักฟอก ผงซักฟอกผงซักฟอก
กล่องนี้นะครับ
ผงตีบวกอะแล้วก็ใช้อะไรตี
ต้มหูไม่เอาครับ
มัน ของเดิมมีแล้ว
คุณก็เก็บไปขายได้นะครับคุณไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารวย
รวยแล้วครับ
มี500ละ500โกละ
ฮะ ฮะ
500โกละ
เฮ้ยไม่จริงน่ะเราแค่200เอง
จริงๆจะโม้ทำไมมาช่วยหน่อยลูก
ไม่ แล้วก็ เราอุตส่าห์ไล่เก็บของอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกี่ตัว
ทำไมมันหายไปไหนหมด ตามมากี่ตัว
มันเกินระยะ ต้องลากมาจบกันครับ
เดินวนกัน
อยู่แถวนั้นไปก่อนนะ
อยู่ใช่
อย่าเพิ่งตายนะ
โอเควิ่งวนอยู่อันนี้
แล้วเราพามาแล้วนะเราพาเพื่อนมาด้วยนะ
เร็ว
เป็นเพื่อนตัวอ้วนๆที่น่ารักมากเลยนะ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับมานี่เลยครับ เห็นไหมครับเห็นไหม
เห็น
เห็นผมไหม เห็นผมไหมเดี๋ยวผมจะตายให้ดูนะ
โอเค ผมวิ่งมาก่อนแล้ว
โอ้ยกิ้งเลยครับยังไม่ทันทำอะไรเลยกิ้งแล้ว
โอ้ยกิ้งแล้ว แต่ดีนะตัวนี้มันมีดูดเลือดเนาะเราฟันแล้วดูดเลือด
ไปกิ้วหนึ่งไงครับ
เอาโอ้โอ้ no ตะกิ้วนี่
โอ้
ไหน อย่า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  พายุขี่พายุทะลุหมา
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไร อู้มันคือขวาน
นี่ขวานเบอร์เซิร์ก มาขายก่อน
ตกท้องด้วย เอาให้ครับ
ตัวเดียวเอง
ฮะตัวเดียวเหมือนกัน
โอเค
โอ้ อืม
กลับ บ้าน เสียดีกว่า
อาจจะ
<laughs> กลับ บ้านเสียดีกว่าพี่มารอแก้วตา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
หน้าบขสมชิด ไปไหน
เขาบอกให้เรากลับเมืองอะ
ไปอยู่ที่ไหน หัวใจคนดำทมิน ใต้ลมเงาบารมี เขากับพี่ไม่น้องกันดา
ไปแล้ว อีหัวแดง
มีปัญหากับหัวแดงนักลึกเลย
ใช่ ผมมีปัญหากับหัวแดงมากเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
เควสขึ้น
อยู่ๆก็ขึ้นนะ
ไปอย่างนี้
เฮ้ยมันบอกให้เราไปทางนี้ แล้ว
นี่ไง กล่อง
แก้วแล้ว
มาแล้ว
กด อ้าวมันให้เปิดคนเดียวนะ แล้วเจออะไรโอ้วันดีเบิร์ด ไม่รู้นะครับเราใส่ไว้ก่อน
ไปแล้ว เรียบร้อย เอากลับไปส่งที่เดิมต่อ
เฮ้ยมันให้หนึ่งโก้เก็บ
งกจังมีเท่าไหร่ละ
เติมงกนะครับ อ้าวข้างล่างแล้วครับ
มีล่างข้างล่าง ต้องร้องเพลงฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอกำ
ไปแล้ว
ไหน ไปไหน
Be a scholar, but don't be
เย้
อืมคุณอัพผมเพิ่งครึ่งหลอดเองผมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะ คุณ59เหรอ
กลับ
เราผมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะ
บ้านเสียดีกว่าพี่มารอแก้วตา
ผมยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคุณนำผมไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ หรอมาจบรายการกันดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกต่อ
ทำอะไรครับ
ไปทำธุระเดี๋ยวไปขายไข่ปิ้ง ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อะ มา มันลากตัวอะไร
<laughs> เฮ้ยมันเป็นหมีน้อยเนี่ยหมีน้อยนะหมีน้อยในอุดมคติ
เดิน แหก มันไม่น้อยเลย ไม่น้อย แค่เวลเดียวผมก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับ
ผมแก่แล้วนี่59นี่ไม่ใช่แล้ว60เกษียณแล้ว <laughs> พอแล้ว
นะครับก็ นะขอ พวกเราสองคนนะครับก็จะขอจบเพียงนี้นะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ก็ นะครับ
นะเดี๋ยวเราจะพามาเย็บตูดกันต่อนะ
ไม่ใช่แล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย มีอีโมป่ะวะ อีโมบ๊ายบายอีโมบ๊ายบาย ว่าไป วิกตอรี่ อ้าววิกตอรี่ วิกตอรี่บ๊ายบายไหนอ่ะ โอเคนี่แหละ โอเคบ๊ายบายจับมือแบบ